สวัสดีครับแมวบางโอนนะ ทุกคนทุกท่านขออนุญาตถอดแมสแล้วก็เก็บไว้บนรถก่อนแล้วกันนะครับผมก็ หลังจากนะครับผมเจเดียนายอุ่นนะครับผมไม่ได้มานาเป็นเวลาเกือบประมาณ ครึ่งเดือนนะครับเนื่องด้วย มัวแต่ จัดงานศพให้พ่อนะครับก็ไม่มีเวลาได้เนื้อไม่เอามือเสรเองงั้นก็เลยจะนำพาแมวบางปูนมาดูนานะครับน้ำนาก็ ยังมีอยู่บ้างครับตั้งแต่ผมให้ดูนานแล้วนะครับ น้ำนาก็ยังเหลือ มีอยู่นะครับยังอยู่เหมือนเดิมนะครับเพียงแต่วันนี้ ก็จะมาเล่าอะไรให้ฟังนะครับหลังจากที่แมวบอปูนได้ดูคลิปอนายอุ่นกินอยู่บ้านนี้ไม่ใช่อะไรนะครับผมก็คือ จัดงานบุญพ่อเสร็จก็เข้าเข้าบ้านนะครับเขาก็กักตัวปิดหมู่บ้านนะครับสิบสี่วัน ก็เนื่องด้วยโรคระบาดในชุมชนนะครับผมก็เลยต้องปิดหมู่บ้านสองหมู่บ้านนะครับทั้งบ้านสวายสอนและน้องสโหนนะครับก็เลยไม่ได้ออกไปถ่ายคลิปที่ไหนเลยนะครับตอนนี้ก็ผลตรวจนะครับเป็นลบทั้งหมู่บ้านนะครับก็เลยทำการเปิดหมู่บ้านนะครับโดยนายอำเภอมาเปิดให้เมื่อวันก่อนนะครับวันนี้ก็เลยพาแมวบาโปนมาฟังเสียงกบ เสียงเขียดนะครับในทุ่งนาของเจเดียนายโอโซกราวบุรีรัมย์นะครับผมก็เนื้อแมวบองโปนมือบรรยากาศบัตรโซกราวเองนะฮะยามเหลือเงยเหลือเงยบัตรที่เองมันเคยบันเอ่อโมสัมผัสใจอยู่ให้บัตรสิบสี่วันเหมือนสิ้นใจครับแมวโปนคือ มันมาตัวนาเนาะเองก็โนแต่กระนองโซโนแต่กระนองเตี้ย แล้วก็อยากจังมือมือเซกับมันเฮียนใจโมนะคลายบัตรแมวคลายนะคลายโรคคลายคลายจุบกินเนี่ยเซงจะผลตรวจมาแล้วครับลบสบายใจนะครับถึงมาดโมเสบานมาดก็มันละหลวมในการที่จะไม่ปฏิบัติตาม ทางกระทรวง สาธารณสุขบัตรโดยการใส่เม็ดเม็ดก็ยุดดาวห้อยไม้จุดของรถสันเพราะว่าตอนนี้ผมอยู่คนเดียวในทุ่งนาครับก็เลยจะพาแมวบอปูนมาทัวร์ลงทุ่งนาหน่อยวันนี้นะครับหลังจากดูคลิป เพอซีโตฮอย ก็เลยนึกแมวปูนฟังเสียงบรรยากาศทุ่งนา ยามเย็นๆนะครับผมแมวบอปูนนี่คือบรรยากาศท้องทุ่งนาของผมเองนะครับ เจ ดี เอ็น ไอ โอ ซอกกราวบุรีรัมย์วันนี้ เท่าที่ผมดูนาของผมปีนี้เป็นปีที่ชื่นใหญ่มากครับใครที่ติดตาม เจ ดี เอ็น ไอ โอ นี่น้องเด้งเลยท่ะชนะโตมันมามันมาเราเตสเรนี่เมื่อแต่มันมาเราเลยไม่ทำมันมาเรามีแต่สมเมาตึกบอลแรกก็มันมีแต่ชนะนี่ตึกปีเสรมัดเพราะว่า เอทำการปรับนาดินบัดปรับนาดินเด้งนาดินอวิสเมอร์นะก็เลยบานตึกบานโอยนังกีนะก็นี่คือบรรยากาศบัดหนึ่งเอวปุนมือ นะหมือเดิมเสา สำหรับ อาราหลายๆคนหลายๆท่านที่ มันเตือนคือบัน มือคลิปเจเดียนายโอนมาเออเสรเกิดอย่างหน้าโอ้อย่างหน้าบัดเคยแต่มุกมืดสเบิ่มสเบิ่มแยกกับเธอเสรบานซีได้ตะกี้เด้อชนะตัวบันลุตีด อ่า นี่บัด เราลืมให้บัดเราลืมเพราะว่า จี จีเวียมัดอะไร <laughs> แต่ก็สบายจำสบายรอบทรงที่บัดเพราะว่าตอนสบายรอบแรกเองก็สบายมือเฮยเนาะ ก็โอ้สบายเจริญแต่แมวปุ่น โอ้กินมันกัดสมาวัด หงดินดลานมากัดสมาติ นะหงดินกี่กัดเอาตลอดบัดหงดินกี่มือนี่เคยตรอละออตินี่ตึกเสบัด น้ำนาก็ยังมีเหมือนเดิมนะครับผม ก็น้ำมีตลอดแต่ว่า ตังซื้อปุ๋ยยังไม่มีครับผม <laughs> โอ้ยับนะเมียบางปูเนย เธอเสรบัด ยับบางเตรนี่เจี๊ยนี่ชนะนี่พลิงพลิงโมบานตึกเลยบอมจอย มันได้เอ้ย มันมาตึกน้องกี้เต้ แต่ชนะนี่ถือว่าโชคดีครับผม ฝนตกมาปีนี้ก็ นี่ไงเนี่ยกับพลีบัดแต่ปีบอลขโมยเอาบัตรพลีสับไง พลีสับไงนะพลีทำสับไงบัตร อันนี้ก็บรรยากาศบัตรแมวโอนนี่เนื้อแมวโอนหมู ทัวร์ลงทุ่งนาบรรยากาศช่วงเลื่อยเลื่อยบัตรที่ แมวบอบอุ้มสบัดเคยบัตรเดิมมือเรา โปรมาณให้เจเดียนายโอนบัตร ตึกก็ยังมีโนบัตรนี่หรือมุมดักสตูเลยบัตรนี่ แต่ไงกรอยมาเอาตุติงสตูโมบัน เราสัก ดับหรือมาเพยอ่ะ น้องลองโยสตุหมปักมือหรือ ไอ้พลือเสรน้องพลือคุณเอง ถ้ามีน้องเมียนเตยด้วยนะ รอดูบัตรถ้าน้องเมียนน้องกี้ด้วยนะ นี่บัตร บรรยากาศบรรยากาศก็จะแนวแนวนี้ไงบัตร นี่ บัตรแต่สมาวยานด้วยบัตรเพราะว่าเฮ มันมันกัดบัตรนู่กัดแต่รักกันนากนาน ก็เลยเอ่อ เมียนสมานะครับปกติก็ ก็กัดนี่ให้บัตรกัดนี่ก็แต่มันมันมันกัดเพราะว่า เวีย เวียเตียบเนาะ สกัดจากสมาเวียเมียนนะ ผลท้ายเมียนว่ะนี่มือตึ ตึเรื่องห้ามลิกพลือเสยให้ไม่ออกปนเลยนี่ ตึนะ ตึเจริญบัตรตึเจริญทำนี่ถือถ้า เขตข้างโสข้างขมาดข้างในบัตรตึก็สนามบัตร สนามสรูลอเจียนะแต่เริ่มเสาเรื่องมันนี่ เริ่มเรื่องเฮ้ยแต่แค่ขี้เว้ย อันนี้เริ่มจางเฮ้ย นี่เฮ้ยอันนี้เรื่องยังเสาตุ่มเลย <laughs> เออ ที่จริงมันไม่เรื่องแต่เนื้อบัตรปเจียมัดเปรอ อ่าโทนสีน้ำตาลบัตรโทนสีน้ำตาลเว้ยก็เลยออกแบบ มือโตกับยี่ดำเสาอย่างกันเรื่องใบปรับไอ้คิ้วเว้ยก็คิ้วอย่างนะแต่นี่ผมบอกไว้ก่อนว่า มาใช้ ฟิลเตอร์หรือเปรอนุกสีน้ำตาลมัน เว้ยก็เลยจะออกแนวเหลืองๆน้ำตาลน้ำตาลแต่บัตร ตึกปีเสรแม่ว่าปนต้องปีค้างพลือเฮ้ย ตึกปีเสร บอกได้คำเดียวว่า ปีนี้ภูมิจัดบัตรภูมิจัดที่เธอเสรบัน สนามแบบเจบัตรเธอเสรมาจูบัน ก็โอ้ยมาจูกจิล <laughs> ตามเงยๆเลยดักจิล เออเวลีเอฟโซเมียนพองน้องแม่ว่าปูนี่ก็ หมดเดอลิงนี่บัตร โอ้นี่ เราชนะนี้ก็สนามละอจีให้แต่คืนแต่ละละเดิมเรา คิวคิวเรื่องเรื่องนี้ สิ่งสุดท้ายบัดจะมือดาวผลผลิต อันนักคลาตือเซลอโอ้ยลอ แต่ผลผลิตเวียมันเจ็บ บางทีก็ลอมีแต่เราสบายจีลงทุนอย่างทลายเต ก็รู้ รู้อาข้าวโครวงไม้เสยนุ่มูเละละอันอ่ะบ้าน เสยเองก็เลยต้องใจมัน เธอเสยเจียมเจียต้องรอมือตอนสุดท้ายแม้ว่าผลสุดท้ายเลยคือผลผลิต นะผลผลิตเองน้องเจียปนา อันนักคลาหูเดิมสรอเดิมสรกปัวชูรู้ลออุ้ยลอขยาลมุมาปรึบ บะ กรึบสรเชนุกนงตึโคยกรึบสรโจล แต่ชนะนี้ก็ เสรก็ถือว่าโอเคบัตนะถือว่าโอเคสำหรับมาจีเดียในอุบัติเพียงแต่ มันตึนโอเคตรงที่ว่า มีเมียนบางส่วนที่ มายังมันเตือนโซพอจะหลายชนะนี้ โปรมีเฟรที่สามบัตเวีย เวียงกับกุ๊กกุ๊กอ่ะข้างข้างข้างเล่นเตะเองก็ สมจุลสนามกรอยบัตจรดด้วยก็ มุนเธอเซก็ไอ้จุลอ้อยดันอ้อยนันเตะ อ้อยวิจรุนเตะนะเพราะเวีย แต่เวียก็ตึกก็ปิ้งพลื้นให้แต่ว่าไอ้มาจุลละบานเด จองไอ้ตึกเวียเวียโนจรจึงนี่นะ ใครชนะนาวิกุ๊กเวียก็ต้องกุ๊กกุ๊กจริงกี้เย่ นี่ก็พยายามปรับมือเสยใจบัต เสยเองก็ เธอเองก็มามือจะมาเก็บเกี่ยวประสบการณ์ จากการถือเสของคุณเองนะ เคยจะว่าอย่างเสยนี่เฮ้ย สุดท้าย สมาวิก็เงือบเฮ้ยนี่สมาวิจ่าเฮ้ยวิเรื่องเงือบเฮ้ยนี่ แต่แต่ตัวดอลแค่กรอยติด กรอยเป็นทมรุยสบายเอ่อ จีรอบสองเสนอให้แม่บาปูน เขียวปิ้งเวียลมันเขียวปิ้งเวียลเลยตอนนี้เหลืองปิ้งเวียลนะ เพราะว่า เดิมเราเรื่องกระปัวที่กี้มากำจอยเดิมเรากระปัวลาสิ ในความรู้สึกคุณเองนะกระปัวตัวปุ๊บพอดาวเวีย ผลผลิตโมเมนนะ วินบะรุยขยาโมวิกันบะเชติเกเองก็ไม่สนจองกระปัวลา นะครับผมนี่คือบรรยากาศ สกราวเมียบางปูนที่มาเจดียนะอุสกราวเวดามบ้านเนเมียบางปูนหมดเดิมมือ โอ้ยบ้านมือบ้านเคยได้เอ๊ะ เสรีนายอุ่นสนามได้ตะกี้ให้ นะ บรรยากาศยามเย็นๆเมียบางปูนที่ ใครหลายๆคนอยากจะดูอยากจะเห็น นะครับซึ่งตัวเองก็ไม่ได้อยู่ในเขตแถวๆนี้ก็จองเคย บอลนักลากิกโนออสเตรเลียบอลนักลากิกโนเยอรมันนักลากิกโนนุ ข้างเขมรบิตรเตรเองเนี่ยเมกรม หรือกัมพูชาบัดกีก็บานมือพองกีก็จองเคยหนาเออ สอเสเองในเพลงก็อย่างนาเพลงสับไงบัด ฝนตกทุกวันครับ นี่ ต้นข้าวก็เริ่มที่จะ เหลืองๆแล้วนะครับผมที่เหลืองนี่คือ ผมใช้ไอ้เขาเรียกว่า มันเป็นเมนูของกล้องเนาะที่เราเลือกสามารถเลือก ไอ้นั่นได้ผมชอบโทนสีน้ำตาลก็เลยลืมเปลี่ยนนะครับให้เป็นโหมดปกติ นะครับปกติเออนะครับอ่ะโอเคแม่วางโอนไงเนี่ยก็สมเรียนรับจับแต่เพียงประเดบันนึมไม่เอาบอปูนหมดเดิมมือเสรียนายโอนนะเดี๋ยววันหลังผมจะหาเบ็ดมาใส่แล้วเรามารอดูกันว่าเราจะได้ปลาหรือได้กบนะครับผมแล้วเราค่อยเจอกันในคลิปต่อไป วันนี้ขอกล่าวคำว่า สวัสดีสวีดัสครับบ๊ายบาย